สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเคแดงนะครับได้ลงพื้นที่ร้านแสงจันทร์การเกษตรนะครับตำบลหนองเข้อำเภอเสริงสางจังหวัดโคราชนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาติดตามเกษตรกรนะครับ หลังจากที่ทีมงานเคแดงนะครับได้เข้ามาแนะนำยานะครับ ยาที่แนะนำไปก็จะมี 3 ตัวนะครับ ตัวที่1นะครับไวโทนิกนะครับ ช่วยในการ สังเคราะห์แสงนะครับทำให้ลำต้นเจริญเติบโตดีนะครับ จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นคู่ดกนะครับทำให้ติดดอกดีนะครับ ดอกใหญ่นะครับ ตัวที่3นะครับจะเป็นชุดนิวคาร่านะครับ
ก็เป็น
จะเป็นชุด
เชื้อรา
ยาเชื้อราครับกำจัดเชื้อรานะครับ เดี๋ยวจะมาสอบถามเกษตรกรนะครับ ว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมบุญเลิศนะครับตัว อยู่ที่อำเภอเสิงสางนะครับ ก็ได้ใช้กับดาวเรืองแล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลดีครับ เรื่องเชื้อรา อาทิตย์ที่แล้วก็รู้กันเนาะพายุเข้าแทบทุกอาทิตย์ <laughs> โอ้โหผ่านวิกฤตมาได้ครับเชื้อราครับใบจุดใบด่างใบดำก็แทบไม่มีนะครับดอก
ไม่มีเลยนะพี่นะ
ไม่มีนะครับไม่มีดอกเราจะไม่มีลายโอเคครับผม
ครับเดี๋ยวจะมาถามทีละตัวนะครับ ว่าพี่เขาใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ตัวที่1นะครับไฟโทนิกนะครับ จะช่วยให้ลำต้นแข็งแรงนะครับ ต้นเจริญเติบโตได้ดีใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ตัวนี้
โอเคครับให้สีแล้วก็ดอกแน่นกลม